ครับเนื่องในวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีนะครับ เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เราจึงขอรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักและเห็นถึงความอันตรายของบุหรี่ และมุ่งมั่นให้ผู้ที่สูบเนี่ยลดละเลิกการสูบบุหรี่ โดยเฉพาะในกลุ่มนักสูบหน้าใหม่ ซึ่งในปัจจุบันได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ หรือโควิด -19 ทำให้การสูบบุหรี่เป็นหนึ่งในช่องทางที่เพิ่มโอกาสในการติดเชื้อ และอาจเกิดอาการรุนแรงได้ง่ายยิ่งขึ้น เนื่องจากปอดเนี่ยได้ถูกทำลายไปจากการสูบบุหรี่ ดังในคำขวัญที่ว่าติดบุหรี่ ติดโควิด เสี่ยงตายสูง #เลิกสูบลดเสี่ยง ขอบคุณครับ